เกมวันสิ้นโลกตอนที่สิบเจ็ด ในบรรดาอาคารไม่กี่หลังมีเงาสามสายเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว กำแพงกระจัดกระจายภายใต้น้ำหนักของเงามืด เมื่อได้ยินเสียงนั้นการแสดงออกของจางซึ่งก็เปลี่ยนเป็นระมัดระวังในทันที ไม่นานมานี้เงาก็ปรากฏตรงหน้าของเขาแล้วจางซึ่งถือดาบระบำแห่งความตายและค่อยๆมองเงาที่อยู่ตรงหน้าอย่างเงียบๆเงานี้เป็นซอมบี้ผอมแห้งสามตัว ผิวของพวกมันเป็นสีเทาสวมหมวกฮอปเปอร์แขนยาวหนากว่าขา ด้วยแขนที่แข็งแกร่ง จึงสามารถเคลื่อนย้ายไปมาระหว่างอาคารได้อย่างต่อเนื่อง ทันทีที่เท้าของมันสัมผัสพื้นซอมบี้ผอมแห้งก็คำรามพร้อมพุ่งใส่จางเซิงด้วยความดุร้าย ต่อหน้าจางเซิงหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองและหมายเลขสามรีบเคลื่อนที่เพื่อสกัดกั้นป้องกันไม่ให้มันเข้ามาใกล้จางเซิง เมื่อเห็นหัวหน้าผีกูลทั้งสามอยู่ข้างหน้า ซอมบี้ผอมแห้งก็ยื่นกรงเล็บอันแหลมคมของมันแทงทะลุใส่พวกมันอย่างดุเดือดหัวหน้าผีกูไม่กลัวและกระโจนโจมตีพวกซอมบี้ไม่ลดละแต่ละตัวยกกรงเล็บอันแหลมคมของมันเพื่อตอบโต้ เสียงกรีดร้องสัตว์ประหลาดดังไปทั่วบริเวณอย่างรวดเร็ว การต่อสู้อันดุเดือดระหว่างซอมบี้และผีกูลเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากเป็นอย่างมากทั้งสองฝ่ายเป็นประเภทที่ไม่กลัวตายทั้งสิ้นหรือไวรัสที่อีกฝ่ายเป็นพาหะการทะเลาะวิวาทระยะประชิดอันโหดร้ายจึงบังเกิดขึ้นซอมบี้ผอมแห้งที่ว่องไวคอยหลบหลีกการโจมตีของผีกูล แต่ความสามารถในการป้องกันและพลังในการฟื้นฟูอันแข็งแกร่งของผีกูลทำให้มันยังคงหยัดยืนอยู่ได้พวกนี้อาจเป็นระดับห้างั้นหรือเมื่อเห็นซอมบี้ผอมแห้งกระโดดเข้ามาในสนามรบอย่างต่อเนื่องจางซือก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาคิดว่าหากพวกมันสามารถต่อสู้ได้เทียบเท่ากับผีกูลระดับห้านั่นก็หมายความว่าพวกมันอยู่ในระดับห้าเช่นกันเมื่อมองดูทางตันแล้วจางซึ่งจึงตัดสินใจว่าจะไม่เสียเวลาอีกต่อไปเขาจึงได้ใช้งานวิ่งและพุ่งเข้าใส่ซอมบี้ผอมแห้งตัวหนึ่งในทันที เงาปรากฏขึ้นต่อหน้าของซอมบี้ผอมแห้งซึ่งมันไม่มีเวลาตอบสนองเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่หัวของมันจะถูกเชือดเฉือนลงเลือดได้ไหลออกมาสาดกระเซ็นทำให้ทั่วพื้นที่ได้กลายเป็นสีแดง ฆ่าซอมบี้ระดับห้าได้รับคะแนนประสบการณ์หนึ่งร้อยคะแนน โอ้ แค่ฆ่าซอมบี้ระดับห้าก็ได้คะแนนประสบการณ์ร้อยคะแนนเลยเหรอ งั้นแค่ฆ่าซอมบี้สิบตัวก็ได้เวลหกแล้วงั้นสิ ด้วยความคิดนี้ใบหน้าของจางเซิงก็เปล่งประกายด้วยความตื่นเต้นร่างกายของเขามีพลังราวกับว่าอะดรีนาลีนนั้นหลั่งไหลเข้ามาและเขาก็พุ่งเข้าหาซอมบี้ที่ผอมแห้งอีกตัวหนึ่งซอมบี้ผอมแห้งเพิ่งแลกหมัดกับผีกูลโดยตรงทั้งคู่ถอยออกไปไม่กี่ก้าวร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆข้างหลังของมัน โดยการเคลื่อนไหวอันรวดเร็ว หัวที่ลอยขึ้นไปกลางอากาศ จางซึ่งก็สะบัดเลือดออกจากดาบของเขา ในไม่ช้า สนามรบก็เห็นผีกูลสามตัวล้อมซอมบี้ผอมแห้งหนึ่งตัวเอาไว้ จากการประเมินความแข็งแกร่งของซอมบี้ผอมแห้งอย่างคร่าวๆแล้ว จางซึ่งก็วางอาวุธลงและตัดสินใจทิ้งอันสุดท้ายไว้กับให้พวกผีกูล ภายใต้การโจมตีอันบ้าคลั่งของหัวหน้าผีกูลทั้งสาม ซอมบี้ผอมแห้งก็ล้มลงอย่างรวดเร็ว ร่างกายของมันถูกฉีกเป็นสามชิ้น หมายเลขหนึ่งจับต้นขาและเริ่มยัดมันเข้าไปในปาก ขณะที่มันกำลังเคี้ยวอย่างเมามันอยู่นั้น เลือดก็กระเซ็นออกมาจากปากของมัน เมื่อมองดูหมายเลขหนึ่งที่อาบไปด้วยเลือด จางซึ่งก็ชื่นชมถึงความดุร้ายของมันอย่างเงียบๆ หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนั้นไม่ยอมแพ้ แต่ละตัวคว้าชิ้นส่วนของซอมบี้ผอมแห้งและเริ่มเคี้ยวมันอย่างรุนแรง เสียงงานเลี้ยงอันน่าสะพรึงกลัวของพวกมันทำให้หนาวสั่นไปถึงกระดูก โดยไม่สนใจงานเลี้ยงของพวกมัน จางซึ่งเข้าหาศพซอมบี้ผอมแห้งตัวหนึ่ง เขานั่งลงและเริ่มเก็บเกี่ยวสิ่งของที่มาจากซอมบี้ ได้รับแกนคริสตัลสิบ เศษโลหะ สามสิบ เล็บแหลมคม ห้า เขาย้ายไปอีกศพหนึ่งเพื่อเริ่มเก็บเกี่ยวอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาก็จำได้ว่าเขาสามารถใช้การฟื้นคืนชีพผีได้ สงสัยว่ามันจะใช้กับซอมบี้ได้หรือเปล่านะ หลังจากวางศีรษะและลำตัวของศพอย่างเหมาะสมแล้ว เขาก็วางมือไว้เหนือศพ การฟื้นคืนชีพ แสงสีม่วงแปลกๆพุ่งออกจากฝ่ามือของเขา เมื่อแสงสีม่วงสัมผัสกับศพ มันค่อยๆกระจายไปทั่วทั้งด้านสองด้าน และห่อหุ้มไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็ว อืม ไม่คุมหัว เมื่อเห็นแสงสีม่วงพันรอบร่างที่ไม่มีหัว จางซึ่งก็อดที่จะขมวดคิ้วไม่ได้ หลังจากผ่านไปห้าวินาที ร่างกายของซอมบี้ผอมแห้งก็เริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ราวกับว่ามันติดเชื้อพิษสุนัขบ้าอย่างไงอย่างนั้น ปังปังปัง ภาวะผิดปกตินี้กินเวลานานห้าวินาที หลังจากนั้นแสงสีม่วงทั้งหมดก็พุ่งเข้าสู่ร่างกายของซอมบี้ผอมแห้ง เอ่อ น่าเหลือเชื่อที่ร่างกายของซอมบี้ผอมแห้งมันค่อยๆลุกขึ้นยืน มันสัมผัสถึงตำแหน่งที่เคยมีหัวของมันควรจะอยู่ โดยไม่พบอะไร และร่างกายของมันก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง เมื่อพิจารณาจากสภาพของมัน ไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อฝั่งของมันเองด้วยซ้ำ หลังจากคลำมือไปโดยรอบๆ ตำแหน่งที่มันควรจะอยู่ จู่ๆมันก็หยุดเคลื่อนไหว เมื่อจางเซิงคิดว่ามันกำลังจะหยุด เขาก็เห็นมันค่อยๆย่อตัวลง ยื่นมือออกไปและยกศีรษะของมันออกขึ้นมาจากพื้น อืม เป็นไปได้เหรอ เมื่อเห็นฉากที่แปลกประหลาดนี้ จางเซิ่งก็ตกตะลึงอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ไม่น่าเชื่อยิ่งกว่านั้นก็เกิดขึ้นในลำดับถัดไป จู่ๆศีรษะในมือ มันก็ลืมตาตื่นขึ้น และนั่นไม่ใช่ทั้งหมด ทันใดนั้นมันก็พูดว่า สวัสดีครับเจ้านาย ให้ชื่อผมด้วยสิ เมื่อได้ยินคำพูด จางเซิ่งก็ตกใจจนรีบถอยหลังหลายก้าว มันคืออะไรกันนะ ฉันสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจริงๆเหรอ เจ้านาย ให้ชื่อผมหน่อยสิครับ เมื่อเห็นจางเซิ่งไม่ตอบสนอง ศีรษะในมือก็ยังคงพูดต่อไป อ่า โอเค ฉันให้ก็ได้ หลังจากยืนยันว่ามันเป็นผีต่อสู้ที่เขาสร้างขึ้นมาจริงๆ จางเซิ่งก็ทำได้เพียงแค่ยอมรับว่ามันยังไม่เต็มใจ เมื่อเห็นว่ามันกำลังจะพูดอีกครั้ง จางเซิ่งก็รีบขัดจังหวะ ชื่อของนายคือพี่หัวขาดก็แล้วกัน พี่หัวขาด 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 หลังจากที่มันพูดชื่ออยู่สองสามครั้ง ศีรษะในมือก็ค่อยแสดงรอยยิ้มอันน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าผีออกมา ขอบคุณเจ้านายที่ตั้งชื่อให้ผมนะ พี่หัวขาดจะภักดีกับคุณตลอดไป ผมจะไม่ทรยศเลย เมื่อได้ยินคำสาบานของพี่หัวขาด การแสดงออกของจางเซิ่งก็ดีขึ้นเล็กน้อย เมื่อมองดูมันจับหัวของมันไว้ จางเซิ่งก็พบว่ามันแปลกมาก ไม่ว่าเขาจะมองยังไงก็ตาม และถามว่า พี่หัวขาด นายเอาหัวไว้ที่คอไม่ได้เหรอ เจ้านาย นี่คือสิ่งที่คุณไม่รู้งั้นสินะ มันเป็นธรรมดานะ อ่า แล้วมันคืออะไร จางเซิ่งถามด้วยความงุนงง ปนความสงสัยโดยสิ้นเชิง ฮิฮิ คอยดูให้ดีนะครับ หลังจากนั้น ผีหัวขาดก็เหวี่ยงศีรษะไปข้างหน้าด้วยความรุนแรง หัวได้หมุนไปกลางอากาศ ปัง เมื่อศีรษะไปชนกับโคมไฟที่ถนนด้านหน้า โคมไฟก็หักลงในทันที ปัง หัวของพี่หัวขาดไม่ได้รับความเสียหายเลยแม้แต่น้อย มันยังคงบินตรงต่อไปข้างหน้า ปุ้ม หลังจากชนกำแพงมันก็เกิดรูขนาดใหญ่ เกมวันสิ้นโลกบทที่สิบแปด พี่หัวขาดมันพูดมากไปไหม หัวของพี่หัวขาดยังคงบินต่อไปข้างหน้า มันชนเข้ากับอาคารหลังหนึ่ง เมื่อมองดูรูขนาดใหญ่หลายรูบนกำแพง จางเซิงก็ตกตะลึงกับการแสดงออกของพี่หัวขาด จนกระทั่งหัวของมันเวียงกลับมาราวกับบูมเมอแรง เฮ้เจ้านาย เป็นไงบ้าง หัวผมสุดยอดเลยใช่ไหม หลังจากได้หัวกลับมาแล้ว ผีหัวขาดก็ขอคำชมจากจางเซิงในทันที แข็งแกร่งมาก หลังจากตกตะลึงมาเป็นเวลานาน จางเซิงก็พูดออกมาสองสามคำ เมื่อได้ยินคำตอบนี้ ศีรษะที่อยู่ในมือของพี่หัวขาด ก็ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นรอยยิ้มอันน่าเกลียดมากกว่าการร้องไห้ ผีต่อสู้ ผีหัวขาด เผ่าพันธุ์ มนุษย์ ระดับ ห้า รูปแบบการต่อสู้ ใช้ศีรษะล่องนภาเพื่อสร้างความเสียหายอย่างมากต่อศัตรู การพูดคุยตลอดเวลานั้นมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูหนวกหูตาย นี่คือคุณลักษณะของผีหัวขาด ระดับของเขาเพิ่มขึ้นพร้อมกับจางเซิง นี่มันทักษะอะไรกัน เมื่อเห็นทักษะนี้ใบหน้าของจางเซิงก็แสดงความสับสนเต็มไปด้วยคำถาม เจ้านาย เราจะไปไหนต่อเหรอ ฆ่าคนเหรอ หรือซอมบี้ เมื่อพี่หัวขาดเหมือนคนพูดพล่อยๆ พูดพร่ำอยู่นั่น อยู่ข้างหูของจางเซิง เออ ก่อนหน้านี้นายไม่ใช่ซอมบี้เหรอ เมื่อรู้สึกว่าคำพูดของมันนั้นดูแปลกๆเล็กน้อย จางเซิงก็เปล่งเสียงสงสัยออกมาทันที เมื่อได้ยินคำถามของจางเซิง <laughs> ศีรษะของผีหัวขาดหัวเราะเสียงดังก่อนจากนั้นจึงอธิบายให้จางเซิงฟังว่า เฮ้เจ้านาย ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างที่ผมเคยเป็นนะ แล้วแกเป็นอะไร ผมก็พี่หัวขาดไงไอ้ เออ โอเค เมื่อได้ยินคำตอบของพี่หัวขาด จางเซิงทำได้เพียงรีบจบบทสนทนานี้เท่านั้น แม้ว่าจางเซิงต้องการที่รีบจะจบบทสนทนา แต่พี่หัวขาดก็เหมือนกับคนที่เป็นใบ้จู่ๆค้นพบว่าตัวเองนั้นสามารถพูดได้ ยังคงตั้งคำถามต่อจางเซิงต่อไป เอ๊ะเจ้านาย วันนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ เอ๊ะเจ้านาย คุณมีแฟนได้ยัง เจ้านายมีภรรยาเปล่า เจ้านายทำไมพูดเลยอ่ะ คุณไม่เคยมีความสัมพันธ์เลยเหรอ เจ้านาย เจ้านาย ของคุณใหญ่แค่ไหนอะ เจ้านาย เมื่อฟังการพูดคุยอย่างไม่หยุดหย่อนของพี่หัวขาด จางเซิงรู้สึกว่าหัวของเขากำลังจะระเบิดและตะโกนออกมาว่า พอได้แล้วหุบปากสักทีเถอะ ราวกับว่ามันตกใจกับเสียงคำรามของจางเซิง พี่หัวขาดก็เงียบลงในทันที เมื่อเห็นสีหน้าของมันค่อยๆเศร้า จางเซิงก็ไม่พูดออกมา และลูบหน้าผากของเขา เราจะไปฆ่าซอมบี้ โอ้ใช่แล้วซอมบี้ การฆ่าซอมบี้นั้นยอดเยี่ยมมาก ฉันชอบฆ่าซอมบี้ที่สุดเลย เมื่อได้ยินคำพูดของจางเซิง กล่องบทสนทนาที่หัวผีหัวขาดได้เปิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมที่พูดพร่ำต่อ จางเซิงไม่สามารถทนได้อีกต่อไป และเมื่อเห็นความจำเป็นจึงตบหัวของพี่หัวขาด หุบปาก แกก็ได้ยินสิ่งที่ฉันพูดชัดเจนไม่ใช่เหรอ เจ้านาย ผม เมื่อเห็นสีหน้าเคร่งขรึมของจางเซิง คำพูดที่พูดออกมาเพียงครึ่งเดียวของพี่หัวขาดถูกกลืนเข้าไปอย่างทันที เมื่อเห็นผีหัวขาดหุบปากในที่สุด จางเซิงก็เรียกหัวหน้าผีกูลออกมาทั้งสามตัว ลุย วันนี้เราจะต้องไปถึงระดับ บี เก้าวันนั้นอาจดูยาวนาน แต่ในความเป็นจริง มันผ่านไปอย่างรวดเร็วเป็นอย่างมาก เวลาเป็นสิ่งสำคัญ และไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจากเก้าวันนั้น พวกเขาจึงต้องใช้เวลาอย่างชาญฉลาด เพื่อที่จะแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดในพื้นที่เห็ดของเมืองกวงเป่ย หลายคนได้จัดทีมขึ้นมา ผู้รอดชีวิตบางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนคนหนึ่งที่จะเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ มีเพียงการรวมกลุ่มเท่านั้นที่พวกเขาจะมีหวังว่าจะมีชีวิตที่จะยืนยาวขึ้น จางเซิ่งตระหนักดีถึงความโหดร้ายของโลกหลังหายนะ แต่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับสิ่งนี้มากนัก บางทีในช่วงสองสามวันแรก เมื่อเสบียงยังมีอยู่ค่อนข้างมาก ทุกคนในทีมก็คงเข้ากันดี ดูใจดีมีเมตตา แต่เมื่อเสบียงค่อยๆลดน้อยถอยลง กระเพาะนั้นไม่ถูกเติมเต็ม ความชั่วร้ายในธรรมชาติของมนุษย์ก็จะเริ่มแผ่ขยายขึ้นมาอย่างไม่มีกำหนด จางเซิ่งเชื่อว่านี่คือความโหดร้ายที่แท้จริงของวันสิ้นโลก ทีมเล็กๆจำนวนแปดคนประกอบด้วยชายห้าและหญิงสามกำลังกำจัดซอมบี้อยู่รอบๆอย่างขยันขันแข็ง ระดับของพวกเขาไปถึงระดับสี่แล้ว และหนึ่งในชายคนที่ชื่อว่าเสี่ยหลงก็ไปถึงระดับห้าแล้ว เอาลุยกันทุกคน ไปไปไปเราเคลียร์ซอมบี้กัน ซอมบี้เหล่านี้เราจะสามารถนำหีบสมบัติได้ เสี่ยหลงกล่าวก่อนที่จะทุบหัวซอมบี้ด้วยหมัด ไม่ไกลจากลานบ้านมากนัก มีหีบสมบัติทองแดงวางอยู่อย่างเงียบๆบนสนามหญ้า พี่หลง มีซอมบี้มากไปหรือเปล่า ผมว่าผมควรถอยนะ ชายคนชื่อจาวกัวหัว ในทีมขมวดคิ้วกับจำนวนซอมบี้ที่เพิ่มขึ้นจึงแนะนำ ผู้หญิงผมบลอนด์ที่ชื่อหลินซินจึงเห็นด้วยว่า ใช่พี่หลง หีบสมบัติมันอยู่ตรงนั้นเอง คนอื่นอาจจะไม่มีใครสังเกตหรอกก็ได้นะ ออกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาตอนซอมบี้น้อยลงก็ได้นี่ ใช่พี่หลง ซอมบี้มันเยอะไปหรือเปล่า ดูพวกเราด้วยสิ ทุกคนในทีมตกลงที่จะล่าถอย ในมุมมองของพวกเขาแม้ว่าหีบสมบัติมันจะเย้ายวนใจเพียงใด แต่มันก็ไม่คุ้มค่าที่จะเสียชีวิต เมื่อมองไปที่หีบสมบัติที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ดวงตาของเสี่ยหลงเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจ หลังจากมองดูซอมบี้ที่พุ่งเข้ามาหาพวกเขา เขาก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า โอเค ถอย มีซอมบี้หลายร้อยตัวเป็นอย่างน้อย ซึ่งมันเกินสำหรับกลุ่มแปดคนที่จะรับมือได้ ขณะที่พวกเขากำลังจะล่าถอยออกไป จู่ๆการรวมกันอันน่าแปลกประหลาดก็โผล่ขึ้นจากมุมหนึ่ง นี่ทุกคนดูนั่น ตรงนั้นมนุษย์ล่ะแถมมีสัตว์ประหลาดหลายตัวข้างหลังด้วย ลินซินกล่าวและตกใจเมื่อเห็นจางเซิ่งและกลุ่มของเขาโผล่เข้ามา จากอีกทิศทางหนึ่ง นั่นมันอะไรนะ การเห็นทหารโครงกระดูกกับหัวหน้าผีกูลและพี่หัวขาดอยู่เคียงข้างจางเซิ่งทำให้ทุกคนนั้นตกใจ เร็วเข้า เร็วๆ ถ่ายรูปลงเลยโพสในช่องแชทเลย หลินซินผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพได้เปิดฟังก์ชันถ่ายภาพบนคริสตัลวิวัฒนาการของเธอในทันที ทีมงานตกตะลึงกับความผสมผสานที่แปลกประหลาดของจางเซิงในไม่ช้า ภาพถ่ายของมนุษย์ที่กำลังผูกมิตรกับสัตว์ประหลาดก็เผยแพร่ไปในชั่วห้องสนทนาให้ตายเธอนั่นมันใครนะ ผู้ชายคนนี้มีกลุ่มสหายสัตว์ประหลาดจริงๆเหรอ ห้องสนทนาเต็มไปด้วยกิจกรรมต่างๆที่หลินซินโพสต์รูปภาพ เมื่อเห็นรูปภาพว่าหลินซินได้รับความนิยมเพียงใด เจ้ากัวหัวก็ก้าวไปอีกขั้นด้วยการเปิดฟังก์ชันสตรีมสดบนคริสตัลวิวัฒนาการของเขา พร้อมที่จะถ่ายทอดสดจางเซิ่งแบบสดๆ จางเซิ่งไม่รู้ว่าในห้องสนทนาตอนนี้ เขาได้กลายเป็นชื่อเสียงอีกครั้ง เขาพบว่าการพยายามของพี่หัวขาดเพื่อปิดปากเอาไว้นั้นมันช่างน่าขบขัน สิ่งมีชีวิตที่นั้นเงียบมาตลอด ใบหน้าสีเทาอันปกติของมันกลายเป็นสีแดงจากความพยายาม พี่หัวขาด ฉันอนุญาตให้นายพูดได้นะ แต่มีเพียงสิบประโยคต่อวันที่นายจะพูดได้ ถ้านายประพฤติตัวดี ฉันอาจเพิ่มโควต้าให้นายได้ จางเซิ่งกล่าว ตั้งกฎให้เขาหลังจากเห็นสภาพนี้ เยี่ยมเจ้านาย ผมรักคุณที่สุดเลย พี่หัวขาดตะโกนออกมาดังๆ เมื่อได้ยินว่าเขาได้รับอนุญาตให้พูดอีกครั้ง เลยเก้าประโยค จางเซิ่งตอบอย่างใจเย็นโดยไม่สนใจสีหน้าของมัน เจ้านายผม พี่หัวขาดปิดปากของเขาในทันทีเหลืออีกแปดประโยค พี่หัวขาดถึงกับอึ้งกิมกีนะนะพวกนายเห็นไหม หัวจากศพไร้หัวมันพูดได้อะพูดได้จริงเหรอเนี่ย ผู้ชมสตรีมสดระเบิดความตื่นเต้นเมื่อได้ยินพี่หัวขาดพูด
โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย